ปกติใน channel นี้นะครับเราจะรีวิวกันแต่จอ gaming ราคาหลายหมื่นบาทนะครับแต่ในความเป็นจริงก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องการจอที่มันระดับ High End ขนาดนั้น หรือว่าต้องการจอที่มันแพงขนาดนั้นนะครับพูดง่ายๆวันนี้เรามีจอราคาประหยัดมารีวิวให้ดูกันนะครับตัวนี้คือ Lenovo ThinkVision ที่ราคาเปิดตัวที่ 3,000 บาทนะครับตัวนี้แต่ถ้าคุณหาบนอินเทอร์เน็ตคุณอาจจะเห็นราคาต่ำกว่านี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ผมจะเอามาให้ดูว่าไอ้จอราคาประหยัดแบบ สามพัน บาทเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างและมันคุ้มค่าประมาณไหนโดยรวมแล้วนะครับถ้าเราไม่มองกันเรื่องสเปคหรือว่าไม่ได้มองกันเรื่องดีไซน์จออะไรเลยเนี่ยแค่คุณเห็นคำว่า ThinkVision ตรงนี้ก็ทำให้ตัวจอตัวนี้มันดูมีบารมีขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะครับทำไมถึงคิดอย่างนี้ถ้าใครอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์มานานเนี่ยคุณเห็นไอ้คำว่า Think แล้วก็มีสีแดงๆบนตัว i เนี่ยคุณจะรู้นะครับว่ามันคือ Product คุณภาพนะครับตั้งแต่โน้ตบุ๊ก ThinkPad ที่เขาให้ขึ้นชื่อเป็นโน้ตบุ๊กตัวหนึ่งที่ทนที่สุดในโลกนะครับเพราะว่าแน่นอนองค์กรอะไรเขาก็เคยใช้ ThinkPad ทั้งนั้นนะครับและผมก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ ThinkPad เหมือนกันผ่านมาหลายรุ่นเหมือนกันนะครับจน ThinkVision นี้มันก็เป็น Product ตระกูลเดียวกันนะครับโดยที่มันก็น่าจะเน้นคอนเซปต์เรื่องความทนทานและการใช้งานในออฟฟิศเหมือนกันนั่นแหละว่ากันด้วยเรื่อง Think Think อย่างนี้นะฮะตัวนี้มันรหัส อี ยี่สิบสอง ขีด สองศูนย์ นะครับ อี ยี่สิบสอง หมายความว่ามันเป็นจอขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับมันอาจจะไม่ใช่ขนาดใหญ่แบบ ยี่สิบเจ็ด สามสิบสี่ อะไรอย่างนี้แต่จอตัวนี้เป็นจอสำหรับสำนักงานนะครับเน้นการใช้งานเอกสารทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วความ immersive อะไรที่มันใหญ่โตมากมายอาจจะไม่จำเป็นแล้วก็อย่าลืมว่าราคามันแค่ประมาณ สามพัน บาทเท่านั้นเองเริ่มที่เรื่องดีไซน์นะครับคุณจะเห็นว่าดีไซน์มันไม่ได้ดู modern มันไม่ได้ดูแบบเฮ้ยกรอบบาง borderless อะไรเหมือนจอ gaming นะครับแต่อยากให้มองกันอีกแง่หนึ่งนี่ไม่ใช่จอ gaming นะครับมันคือจอสำนักงานเรื่องไอ้พวกจอ borderless อะไรงั้นนะมันสวยจริงแต่ความทนทานถามว่ามันมีไหมก็ตอบได้เลยนะครับว่ามันดูแลรักษายากนะครับและถ้าคุณจะเอาไอ้จอที่มันสวยๆฟุ้งฟิ้งแต่ว่าดูแลรักษายากไปใช้ในสำนักงานอะไรอย่างเงี้ยเรื่องความทนทานก็ไม่รู้นะว่าคนที่ใช้มันจะรักษาของคุณหรือเปล่านะครับไอ้พวกนี้จึงเป็นคำตอบนะครับกรอบหนาๆอย่างนี้แหละครับทนดีนะฮะยกไปกระแทกอะไรก็ไม่มีปัญหาจะจับจะทำอะไรมันไม่ต้องรักษาเลยมันก็อยู่กับคุณได้ไปยาวๆและอีกอย่างที่ผมชอบสำหรับจอตัวนี้เลยก็คือด้วยราคาไม่แพงเนี่ยแต่มันทำอย่างนี้ได้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันลงและขึ้น หงายและก้มได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่อันนี้จะหมุนซ้ายขวาไม่ได้นะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยปกติถ้าจอราคาแค่นี้ส่วนใหญ่เขาจะให้ขาตั้งเป็นแบบตายตัวมาขาตั้งที่ถอดไม่ได้หรือว่าไม่สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับขาตั้งตัวนี้ปรับได้ไม่พอยังคงเป็น VESA Mount ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วคุณสามารถเอาไปแปะตามกำแพงเอาไปแขวนหรือว่าจะเอาขาตั้งสามจอมาวางเรียงกันก็ได้นะครับจะมีข้อติอยู่อย่างหนึ่งครับขาตั้งตัวนี้เวลาลงเนี่ย มันไม่ได้ล็อกสุดนะครับ เพราะว่ารางเนี่ยต่อให้คุณลงสุดแล้วมันก็ยังเหลืออยู่อีกนะครับทำให้ถ้าคุณดันลงมาแล้วมีมืออยู่ข้างล่างเนี่ยมันเจ็บนะครับ มันกระแทกมือคุณนะฮะ เพราะว่ามันสามารถลงไปกระแทกด้านล่างได้เลย ลองฟังเสียงนะ แล้วก็ด้านล่างของขาเนี่ยมันจะมีเป็นร่องๆอยู่นิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้คุณจะเอาโทรศัพท์ เอาเหรียญ เอากุญแจ เอาอะไรมาวาง หรือเป็นพวกอุปกรณ์ออฟฟิศเนี่ยมันก็ทำได้นะครับ ในขณะที่มันไม่เป็นรอยขีดข่วนได้ง่ายๆ เพราะว่าพลาสติกที่เขาทำออกมาเนี่ยมันดูเป็น industrial grade หรือว่ามีความทนทาน Panel ตัวนี้เป็นแบบ ไอ พี เอส นะครับ ไม่ใช่ ที เอ็น เพราะฉะนั้นแล้วมุมมองการมองเนี่ยคุณจะมองฝั่งไหน มันก็ไม่มีสีเพี้ยนนะครับ แต่ต้องยอมรับตรงๆว่าถ้ามองจากฝั่งข้างๆเนี่ยจะเห็นว่าแสงมัน drop ลงไปอยู่พอสมควรนะครับ Color Depth ตัวนี้ แปด บิต และค่า เอ็น ที เอส ซี ที่ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยอมรับว่ามันไม่ได้อลังการอะไรเหมือนในพวกจอที่เป็นจอ gaming หรือว่าจอ เอช ดี อาร์ หรือว่าจออะไรก็ตามที่มันแบบเน้นเรื่องการเสพคอนเทนต์ แต่ตัวเนี้ยผมมองว่าการใช้งานเวลาอ่านเท็กซ์ต่างๆ เออ มันดูสบายตาดีนะ เพราะว่าสีมันไม่ได้ออกมาในโทนสดแต่อย่างใด แต่ก็แน่นอนนะครับ ถ้าคุณเอาไปดูคอนเทนต์มัลติมีเดียไอ้พวกที่มีฉากดำเยอะๆ หรือว่ารายละเอียดของภาพจัดๆเนี่ย มันก็ไม่ได้ดีหรอกครับ เพราะว่าสีมันจะไม่ได้แสดงให้เห็น contrast อะไรมากมาย หรือว่า saturation ของมันเองก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะครับ มาว่ากันในเรื่อง resolution นะครับ จอตัวนี้ขนาด ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ ตาม display size นะ แต่ว่าขนาดจอเนี่ยมันจอ ยี่สิบสอง แต่ว่า display size จริงๆ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า และ resolution ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ หรือว่า Full เอช ดี มันก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ เวลาคุณมองใกล้ๆเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นเม็ดพิกเซลมากมายอะไรแต่อย่างใด ความสว่างสูงสุดเท่าที่ผมใช้นะ มันก็ยังคงสู้ไฟสตูดิโออย่างนี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในสภาวะการทำงานออฟฟิศปกติเนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องการแสงอะไรสว่างมากขนาดนั้นอยู่แล้ว คุณไม่ได้พกไอ้จอตัวนี้ออกไปทำงาน outdoor นะครับ การใช้งานในออฟฟิศทั่วๆไป ความสว่างแสงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ผมว่ามันก็เอาอยู่ละ ต่อมามาดูที่เมนูและ on screen display กันนะครับ ตัวนี้หลักๆ แล้วการควบคุมเนี่ยจะต้องใช้ปุ่มทั้งหมดนะครับ คุณก็หามือเอาคลำๆดูแล้วกันนะครับ ว่าจะกดปุ่มไหนโดนอะไรนะครับ ตรงนี้คือปุ่ม power นะ แล้วก็การเข้าเมนูก็กดที่ปุ่มบริเวณนี้ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นขอชมเชยตรงนี้นิดนึงนะครับ ปกติแล้วเนี่ยไอ้พวกจออย่างเงี้ยมันจะไม่ได้มี volume knob หรือว่าตัวแบบปรับเสียงแยกขึ้นมาแต่อย่างใดตัวนี้จะมีปุ่มแยกให้มาเลย สอง อันนะครับ คุณสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่ตัวเมนูนะครับ ต่อมาดูเมนูกันเลย หลักๆแล้วก็ไม่ได้มีการตั้งค่าอะไรให้มากมายนะครับ ก็จะมีพวกการปรับความสว่างปรับ contrast หรือว่าปรับเสียงซึ่งเราก็ใช้ปุ่มอื่นได้อยู่แล้วนะครับ Advanced Setting ก็มี Dynamic Contrast ด้วยนะครับ Color Mode มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง กดเข้าไปดูนะครับ หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้นะครับ การใช้งานทั่วไปเนี่ย เอส อาร์ จี บี ก็โอเคนะ เพราะมันจะให้สีที่เที่ยงตรงที่สุดนะครับ โทนธรรมชาติ โทนออกแดงๆนิดหน่อย reddish bluish โทนฟ้าหรือว่า low blue light นะครับ ถ้าคุณทำงานเอกสารจริงๆเนี่ย low blue light เนี่ยผมจะเป็นอะไรที่แนะนำมาก เพราะว่ามันจะช่วยแบบเห็นไหมคุณลองเทียบดิ สีเหลืองเนี่ยมันจะแบบทำให้คุณสบายตามากขึ้นเยอะ หรือว่าถ้าคุณต้องการจะ custom ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ส่วนอื่นๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ปรับ repeat rate ของตัว button ไอตัวปุ่มพวกนี้ซึ่งไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเราก็คงไม่ได้ไปปรับแต่งอะไรมันอยู่แล้ว พอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็สามารถเลือก input signal ตรงนี้ได้ แล้วก็เมนูภาษาอะไรก็ลองดูมีภาษาไทยไหม ไม่มีครับ ด้านหลังนะครับ หลักๆ แล้วดีไซน์มันก็เน้นว่าตัวจอไม่ได้หนามากนะครับ แล้วก็มีพื้นที่อุปกรณ์ต่างๆของตัวจอจะอยู่ใต้บริเวณนี้นะครับ วัสดุเป็นพลาสติกทั้งหมดนะครับ และบริเวณด้านนี้จะมีโลโก้ Lenovo อยู่ซึ่งเป็น plate เหล็กดูพรีเมียมดีนะฮะ ขาตรงเนี้ยการติดตั้งเขามันเป็นแบบ tool free เลยนะ คุณซื้อจอตัวนี้มาคุณไม่ต้องใช้ไขควงไม่ต้องใช้ทั้งนั้น ถึงแม้มันจะเป็นน็อตเหมือนไขควง แต่ว่าคุณเอามือขันได้เลยนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ ส่วนการเชื่อมต่อตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันให้มาครบตามยุคสมัยเลยนะครับ ก็คือมีทั้ง DisplayPort มีทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ และสำหรับคนที่ยังใช้ D-Sub อยู่มันก็มีมาเหมือนกัน ส่วนไอ้ตรงการรับพลังงานตัวนี้จะเป็นแบบ เอ ซี in นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการเชื่อมต่อมันก็จะง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปในตัวมันโดยที่ไม่มีอะแดปเตอร์ และตัวล็อกตรงนี้ก็ยังคงมีนะครับ เหมาะกับการเป็นคอมบริษัทจริงๆ ไม่ต้องกลัวโดนหิ้วเลยลำโพงก็มีมาให้ สอง ช่องนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยเป็นสเตอริโอนะครับ แต่คุณภาพเสียงก็ไม่ต้องไปหวังอะไรมันมากนะครับ ด้วยกำลังขับแค่ หนึ่งจุดห้า วัตต์ ถือว่าพอมีแล้วกัน สรุปนะครับสำหรับจอราคาประมาณ สามพัน บาทตัวนี้ จริงๆแล้วคุณสามารถ search Google ชื่อรุ่น อี ยี่สิบสอง ขีดสองศูนย์ เข้าไปบางร้านอาจจะขายถูกกว่าราคานี้ก็มีเหมือนกันแล้วแต่ดีลที่คุณดูได้เลยนะครับ โดยรวมนะฮะ Product ตัวนี้มันเหมาะสมสำหรับคนที่ต้องการจอเอาไว้แสดงผลสำหรับการทำงานทั่วไปมากกว่านะครับ เกมเมอร์คงไม่เหมาะนะครับ เพราะว่า refresh rate มันอยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ด้วยราคาแค่นี้คุณจะให้มันเป็น สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ก็คงไม่ใช่อยู่แล้วนะครับ เอาไว้ทำงานเน้นเรื่องความทนทานมากกว่า เพราะว่าคุณดูแล้วไม่ต้องไปรักษามันเท่าไหร่ การพิมพ์งานตัวนี้ผมมองว่ามันสบายตากว่าจอพวกจอ gaming ด้วย เพราะว่าการตัดแสงสีฟ้าแล้วก็โทนสีที่มันไม่ค่อยจัดของมันเนี่ยทำให้ใช้งานไปนานๆแล้วมันไม่เมื่อยตานะครับ นอกนั้นพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยมันยังคงให้มาครบครันเกินจอที่ราคางบประมาณเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีมาตั้งแต่ วี จี เอ นะครับ ตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ D-Sub อะไรอย่างเงี้ย หรือว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ก็มีนะครับ หรือว่า DisplayPort ก็ให้มาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กับกลุ่มราคาที่ประมาณ สามพัน บาทบวกลบเนี่ย ถ้าต้องการจอมอนิเตอร์ที่เชื่อถือได้เน้นความทนทานสักตัวก็ไม่น่าจะมีทางเลือกให้มากมายอยู่แล้ว